คนขานบทบาทตัวเองได้เลยนะครับ วิซีจับเลย ยูเฟิร์นได้
แอร์โฮสเตสสาวค่ะ
ว้าวแอร์โฮสเตสสาวอุ้ยเซีย
เหมือนกันค่ะ
ได้แอร์โฮสเตสเหมือนกัน เอาละแอร์โฮสเตสเจอกันจะเป็นอย่างไร แล้วจะ present ซิต้าธนาคาธานะคะอย่างไรมาถ้าเกิดทั้งคู่ <laughs> อันนี้เราให้จับสดๆ แล้วก็แสดงสดบนเวทีเลยทุกคู่ถ้าเกิดพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือให้กับกรุงเทพมหานครและกระบี่ครับ เชิญครับ เรียกได้ว่ารู้บทสด แสดงสด present สดบนเวทีเลยนะครับ ในการที่เราจะมาเฟ้นหากับตำแหน่งนะครับมิส Citra ผิวตัวใสออร่าได้หน้านะครับ แล้ววันนี้ใครจะเป็น 15 คนสุดท้ายสำหรับรางวัลนี้นะครับคู่แรก ถ้าเกิดพร้อมแล้ว พร้อมไหมครับ ถ้าเกิดพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
โอเค
เฮ้ย เช้าที่แสนจะสดใส วันนี้เนี่ย ฟ้ามีบิน เฮ้ยก่อนอื่นเลยก็ต้องแบบทาครีมก่อน เพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าเห็นผิวเราก็ต้องแบบผิวใสปิ๊งใสปิ๊ง เฮ้ย วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ ขึ้นไฟกับใครนะ โอ้ยนี่ มาทำอะไรอยู่ตรงนี้คะ
ฉันมาดูของเฉยๆนะ
มาดูของอะไรคะ ตรงนี้มันมุมของฉันค่ะ นะคะ
ฉันไม่ได้เอาอะไรไปนะ ฉันไม่ได้เอาอะไรไปเลย
ฉันเห็นนะอยู่ด้านหลัง
ฉันเปล่า
เธอมานี่เดี๋ยวนี้นะ
เธอมีหลักฐานเหรอ
เธอมาขโมยของฉันใช่ไหม เพราะเธออยากแย่งตำแหน่งแอร์โฮสเตสสาวยอดเยี่ยมของฉันใช่ไหม จีจี
อันนี้ของเธอเหรอ
ใช่ เนี่ยมันครีมตัวเด็ด
เขาใช้กันได้ทุกคนนะเธอ เขาแจกทุกคนหรือเปล่า
ก็ตรงนี้มันของฉัน ฉันก็เห็นอยู่ว่าเธอเอาไปอะ
ฉันแค่เอามาอันเดียวเองนะ
ไม่ได้
ก็แบ่งกันไม่ได้หรอ
ไม่ได้ เพราะแอร์โฮสเตสสาวผิวสวยใส ด้วยซิต้าชานาคาชานะคะ แบบนี้ต้องเป็นฉันคนเดียวเท่านั้น ถ้าเธออยากได้เธอต้องไปซื้อมาใช้ เข้าใจไหม เข้าใจไหม
ฉันไม่เข้าใจสรรพคุณดีขนาดนี้ทำไมเธอถึงอยากใช้คนเดียว เธอไม่แบ่งเพื่อนใช้บ้างล่ะ Citra ตัวนี้นะเขามีส่วนผสมของธนาคารถึง2 เท่าเลยนะ เธอไม่คิดจะแบ่งฉันบ้างเลยเหรอ
ฉันให้ก็ได้ ฉันเห็นถึงความดีของเธอ
ใช่ไหม
ใช่ เอาเป็นว่าฉันรักเธอแล้วกัน เธอพูดสรรพคุณดีซะขนาดเนี้ย ใครๆเขาก็อยากใช้จริงไหมจีจี
เราจะได้ผิวขาวไปพร้อมกันไง
โอเค โอเค แอร์โฮสเตสสาวยอดเยี่ยมต้องเป็นเราสองคน
หมดเวลา
ถูกต้องค่ะ ขอบคุณค่ะ